อ้าวสวัสดีครับ เอ่อวันนี้นะครับมาฝนตกทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือน วันนี้ตลาดก็หยุดครับ มาสวนแต่เช้าขี้เกียจกลับบ้าน เลยไปหักข้าวโพดมาต้มกินครับ ไม่ได้ห่อข้าวมาเนาะ ต้มแบบไหนไม่มีหม้อครับเดี๋ยวมาดูครับวิธีการต้มแบบ มันไม่มีหม้อนะครับ ต้องก่อไฟครับไม่งั้นมัน ยุงเยอะเหลือเกินฝนตก นี่ครับ ถ้าเราจะต้มแบบมีหม้อเราต้อง ต้องแกะให้มันอย่างนี้ก่อนแล้วแช่น้ำเลยครับใส่เกลือไปด้วยนะครับจะได้อร่อย แกะแกะนี่ครับ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันซึมลงไป กดมันจมไปครับเห็นไหมน้ำจะเดือด ให้น้ำมันเข้าไปใน ในข้าวโพดนี่แหละครับ เพราะเราไม่มีหม้อต้มแบบนี้ก็ง่ายดีครับ นี่เว้ยนี่เหมือนจะแก่ แกะอย่างนี้ครับ จุ่มเข้าไปกดลงไปก่อน ให้น้ำเข้าไปอยู่ในนี้ เอาทีนี้เราทำไงครับ จริงๆเอาใส่ไฟเลยก็ได้นะครับ มันได้มีอะไรยากมันจะออกมาเหมือนข้าวโพดต้ม ข้าวโพดถ้าค้างคืนนะครับ มันจะ ข้ามคืนแล้วไม่อร่อยหรอกครับนอกจากปิ้ง ถ้าต้มไม่อร่อยครับจืด น้ำเดือดน้ำซึมเข้าไปแล้วครับแล้วก็ เราก็เสียบไม้เลยครับหรือไม่เสียบก็ได้แต่ผมว่ามันร้อนเนาะเวลาจะ จะโยกจะย้ายมันน่าจะยากเสียบไม้ไปเลยครับ ฝนตกทั้งคืนก่อไฟก็ติดยากฟืนเปียกอมน้ำ มาแล้วขี้เกียจกลับบ้านครับ เลยต้อง นี่เลยครับต้มข้าวโพดนี่แหละ จุ่มน้ำไปครับแป๊บหนึ่งอย่าลืมใส่เกลือนะครับไม่ใส่เกลือไม่อร่อยนะ ยิ่งค้างคืนอย่างนี้ไม่อร่อยเนี่ย แต่นี่หักมาสดๆเลยครับ ไฟกลัวจะ ติดได้เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ๋ย นี่เลยครับ ถึงมันอยู่ห่างมันก็สุกนะครับเพราะมันมัน มันเหมือนเรา เอ่อคุมความร้อนไว้ในฝัก ตรงนี้มันจะโดนความร้อนแล้วเราคุมไว้เหมือน เหมือนอบมันไว้นะครับมันก็สุกอยู่ไม่ไหม้นะครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่เคยทำครับแบบนี้ แสดงว่าผมแก่แล้วครับแก่แล้วครับจะหกสิบแล้วเนาะ เอาแบบนี้เลยง่ายดี นี่ ง่ายดีครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาวีสักหน่อย ไฟใกล้จะดับซะแล้ว ถ้าไม่มีหม้อก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับเหมือนต้มมาม่าครับผมก็ใช้วิธีนี้แหละ เดี๋ยววันหลังทำให้ดูนะครับ ฝนตกยุงเยอะ น้ำท่วมตลาดปิด เข้าป่า เอาเราจะทิ้งมันไว้นะครับเดี๋ยว ค่อยมาดูนะครับให้มันสุกก่อน เดี๋ยวจะพามาดูว่ามัน ผลของมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อเนาะ ไฟมันเชิงจะดับ โอ้ไฟลุกท่วมนะครับตอนนี้ครับเริ่มดำไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับดำได้ก็ดำแต่เปลือก ไม่ต้องพลิกมันก็ได้สุกเหมือนเดิมครับเพราะ ความร้อนมันอยู่ข้างในเปลือก เดี๋ยวแกะออกมาจะเป็นรูปลักษณะไหน พื้นมันเปลือกเปียกครับไม่ต้องวีตลอดนะ เป็นแทนข้าวเลยวันนี้ อ้าวตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับดูสภาพมันครับดูสภาพภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ว่าข้างในเป็นไงเนาะ ดูข้างในหน่อยร้อนอยู่ ดูมันเหมือนต้มไหมครับ ผมหั่นมันไปหน่อยละ นะครับ สุกเร็วกว่าต้มอีกไม่ถึงสิบนาทีครับ นี่ ก็คล้ายๆกับต้มนะครับ ตรงไหนใบมันไปไหม้ด้วยก็เข้าไปข้างในหน่อยนะครับแล้วก็สุก แต่อย่าลืมใส่เกลือนะครับถ้าไม่ใส่เกลือนี่ไม่อร่อยเลยนะ แบบนี้ใส่เกลือยิ่งอร่อยครับดูอันนี้ครับ นี่ก็เป็นวิธีต้มแบบไม่ต้องใช้หม้อเลยครับ ตรงนี้ใบไหม้แล้วก็ ก็ไหม้หน่อยถ้าเรายืนดูมันเฝ้ามันคงไม่เป็นไรครับ เอาจะดูฝัก ฝักนี่ฝักใหญ่หน่อยครับ ไม้เสียบก็ต้องเอาไม้ที่มันสดเด้อ เสียบอันเดียวก็พอนะครับไม่ต้องเสียบอย่างผมหลายๆอันหรอก ครับ ต้มเลยเลยอย่างนี้ครับเหมือนต้มเลย โอ้ร้อนครับ สุดยอดครับ ต้มแบบไม่ต้องใช้หม้อกินได้เลยครับ โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็ พาพี่น้องมา ดูวิธีการต้มแบบไม่ต้องใช้หม้อครับในสถานการณ์ที่เราอยู่ในป่า อยากกินก็ต้องทำแบบนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ